สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KruO Channel นะวันนี้เนี่ยมีโอกาสได้มาทำบทวิเคราะห์ อิทธิพลของดาวพุธนะครับ ยกจากราศีพิจิกเข้าสถิตในราศีธนูในช่วงวันที่ 12 ธันวาถึง 30 ธันวาคมนะครับ ประมาณ 18-19 วันนี้ อิทธิพลของดาวดวงนี้จะส่งผลอย่างไรดีร้ายประการใดนะครับ ให้กับคนทั้ง 12 ลัคนาบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาฟังบทวิเคราะห์กันนะครับ เริ่มกันที่ลัคนาราศีเมษก่อนนะราศีเมษเนี่ยเป็นราศีที่ได้รับความสำเร็จจากความเป็นดาวพุธนะครับ ยกเข้าราศีธนูเหตุ เพราะว่าเมื่อช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยดาวพุธเข้าภพที่เสียก็ส่งผลให้เอกสารสัญญามีปัญหานะครับ โทรศัพท์มือถือชำรุดนะครับนัดหมายใครอะไรยังไงก็อาจจะ ถูกดีเลย์ไปหมดนะครับ แต่พอดาวพุธยกปุ๊บเนี่ยความสำเร็จจะมีตามมา เป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของการทำเอกสารสัญญานะครับสำคัญมีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือจากคนหมู่มากนะครับ เพื่อนจะมาช่วยงานหรือว่าทำให้เกิดความสำเร็จในชีวิตนะครับ แต่ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการ มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนะครับ ถูกผู้ใหญ่ตำหนิ ถูกพ่อตำหนิอะไรประมาณนี้นะครับ คนที่เกิด ทั้ง 7 วันนะครับ ยกเว้นวันพุธนะครับ ทั้ง 6 วันยกเว้นวันพุธ คนเกิดวันพุธดาวพุธจรเข้าภพที่ 9 ทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นพินทุบาท คนเกิดวันพุธอาจจะต้องระวังในเรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับ จากคนหมู่มากจากสังคมนะครับ หรือว่าอาจจะต้องระวังเรื่องการทำข้อสัญญาใดๆนะครับ อาจจะต้องรอให้สักประมาณ30 ธันวาไปแล้วเนาะค่อยทำรอให้ดาวพุธยกเข้าราศีมังกรภพกัมมะก่อนแต่คนเกิดวันอื่นก็ถือว่าไม่ได้รับความเสียหายนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ นี่คือถือว่าได้รับประโยชน์โดยเฉพาะคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ จะมีความสำเร็จมีข่าวดีกับคนที่ เป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกัน หรือ คนที่เราเคารพนะครับ อันนี้อาจจะฟังดูย้อนแย้งเมื่อกี้บอกว่าระวังผู้ใหญ่ที่เราเคารพ <laughs> จริงๆเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการได้รับความช่วยเหลือแหละครับ แต่อาจจะถูกตำหนินะครับในบางมุมแค่นั้นเองนะครับ ก็เป็นจังหวะที่ดีของคนที่เกิดวันพุธนะครับ บางคนอาจจะได้โทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่นะครับ จาก คุณพ่อคุณแม่นะครับ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนะครับ ซื้อให้อะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ถ้าใครได้ไม่ได้ยังไงก็ ลอง feedback กลับมานะครับใน Facebook ก็ได้นะโอเค ต่อมานะครับในลัคนาพฤษภถือว่าเสียนะครับ เสียเหตุเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่สำคัญมากๆ เพราะเป็นดาวการเงินกับดาวที่เกี่ยวข้องกับบริวาร ดาวการเงินเข้าภพที่เสียให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ ระวังบุตรบริวารคนอายุน้อยกว่าจะทำให้เกิดปัญหาในการดำเนินชีวิต ห้ามทำเอกสารสัญญาใดๆเด็ดขาดนะครับ รวมไปถึงอาจจะต้องงดเว้นในเรื่องการสื่อสารนะครับ กับคนหมู่มากเวลาแหมบางที งดเว้นก็ไม่ได้เนาะคนเราต้องพูดต้องคุยเพียงแต่ว่าจะต้องระวัง เรื่องการพูดนะครับพยายามคิดก่อนพูดนะวิธีแก้ครับดาวพุธกระดุมฮะเข้ามรณะเนี่ยเรือนดาวพฤหัสพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับวัดกับวาเกี่ยวข้องกับสาธารณประโยชน์อยู่แล้วนะครับให้ลองแก้เคล็ดโดยการบริจาคเงินทำบุญโลงศพนะครับบริจาคเงินช่วยทำเขาเรียกอะไรนะเกี่ยวข้องกับเมรุวัด บริจาคเงินให้โรงพยาบาลก็ได้นะครับหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ต้องซื้อโทรศัพท์มือถือให้ลูกนะครับหรือว่ามีค่าใช้จ่ายจากการเดินทางของบุตรนะครับได้ด้วยเช่นกัน คนพฤษภได้รับ โทษมากกว่าประโยชน์นะครับแต่ให้ระวังเรื่องการสื่อสารสักนิดนึงนะครับต่อมาคนมิถุนนะครับมิถุนน่าจะได้รับประโยชน์เพราะว่าดาวพุธเข้าภพที่7ของลัคนาในทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นอุดมเกณฑ์ นะครับของคนที่เกิดราศีนละนะครับ อุดมนรเกณฑ์นะครับพุธก็จะทำให้มีเสน่ห์ทำให้ตัวเองมีโอกาสที่ดีในการดำเนินชีวิตมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะครับญาติพี่น้องก็เอ็นดูรักใคร่นะครับบางคนอาจจะพูดจามีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามก็ได้คนโสดเนี่ยโหจีบใครก็ติดนะตอนนี้นะครับใครที่มีแฟนอยู่แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้รับเขาเรียกอะไรนะได้รับความช่วยเหลือจาก คนที่เป็นเพศตรงข้ามอาจจะเป็นหุ้นส่วนหรือว่าคนรักก็ได้เป็นจังหวะที่ มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จในเรื่องการทำข้อตกลงสัญญาใดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวได้ทั้งหมดนะครับบางคนมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถนะครับรวมไปถึงอาจจะ เข้าไปเกี่ยวข้องหรือไม่ไปมีกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกับครอบครัวดาวพุธย้ายเข้าราศีธนูทีมมิถุนได้รับประโยชน์นะครับในเรื่องของการทำข้อสัญญาหรือจะมีข่าวดีในเรื่องความรักเรื่องครอบครัวเรื่องตัวเองแล้วก็เรื่องของการงานนะครับได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะว่าจะมีข่าวดีอะไรตามมาบ้างนะครับทีมกรกฎกรกฎนี่อาจจะต้องกุมขมับเพราะดาวพุธดาวที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารเข้าภพที่6ภพที่6ก็คือภพอรินะครับอริก็คืออุปสรรคปัญหา พุธคือคำพูดระวังมีศัตรูเพราะปากนะครับพูดให้น้อยๆจะดีมากๆนะครับดาวพุธเป็นดาวสหัชชะซึ่งแปลว่าเพื่อนเข้าภพอริระวังเพื่อนจะทำพิษนะครับเพื่อนจะกลายเป็นศัตรูหรือว่าเพื่อนจะทำให้เกิดความเดือดร้อนใจระวังโทรศัพท์มือถือชำรุดระวังปวดฟันปวดท้องนะครับให้ระวัง ห้ามทำเอกสารสัญญาใดๆเด็ดขาดในช่วงเวลานี้นะครับวิธีแก้ครับเอาโทรศัพท์มือถือไปเปลี่ยน เคสซะเนาะหรือว่าเอาไป ติดฟิล์มใหม่อะไรประมาณนี้ก็เพื่อเป็นการแก้เคล็ดนะครับอันนี้ก็ลองไปแก้กันดูแล้วกันโอเค ลัคนาสิงห์บ้างสิงห์เนี่ยก็ถือว่าดาวพุธเข้าภพที่5ภพปุตตะยังได้รับประโยชน์อยู่นะครับจะเป็นจังหวะที่โอ้โหได้เจาะแจ๊ได้พูดคุยกับคนอายุน้อยกว่านะครับถ้าเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยจะติดลูกมากนะครับถ้าเป็นหัวหน้างานเนี่ยก็จะมีการเมาส์มอยกับบริวารหรือลูกน้องนะครับอยู่เสมอๆเหมือนกับจะมีการ สุงสิงกันแหมใช้คำว่าสุงสิงคือเหมือนมีโอกาสสัมพันธ์กันมากมากเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ดาวพุธเป็นดาวลาภะกับกดุมภะซึ่งแปลว่าลาภผลและการเงินเนี่ยเข้าอยู่ในภพปุตตะมันหมายถึงจะมีรายได้ใหม่ๆนะครับแต่ดาวพุธอาจจะมีกำลังที่ไม่ค่อยแข็งแรงเพราะได้ตำแหน่งที่เป็นประมันหมายถึงรายได้ที่อาจจะไม่ได้เป็นก่อเป็นกรรมมากนักนะครับเล็กๆน้อยๆอาจจะถูกหวยนะครับแต่อาจจะซื้อเล็กๆน้อยๆนะครับมันไม่ใช่ลาภผลก้อนใหญ่นะอันนี้ก็ลองไป วางแผนดูนะครับงวดวันที่16กับวันที่30นี้พอดีเลยนะครับต่อมาลัคนากันนะครับ ทีมงานก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่จะมีโอกาสได้สังสรรค์ได้พูดคุยได้เจรจากับญาติพี่น้องหรือว่าทางคนรักหรือแฟนนะครับเพราะว่าดาวพุธคือดาวเจ้าเรือนลัคนาก็คือดาวประจำตัวกับดาวกรรมมาซึ่งแปลว่าการงาน ดาวดวงนี้จรเข้าไปอยู่ในภพที่4คือภพพันธุซึ่งแปลว่าครอบครัวแปลว่าญาตินะครับมีโอกาสที่จะได้สนทนาพูดคุยแลกเปลี่ยนสารทุกข์สุขดิบกับญาติพี่น้องนะครับแบบ อาจจะมีมากเกินความจำเป็นนะครับอาจจะคุยทั้งวันทั้งคืนทั้งเช้าทั้งบ่ายทั้งเย็นนะครับอะไรประมาณนี้แล้วก็มีโอกาสที่ญาติพี่น้องจะมาขอคำปรึกษานะครับมีโอกาสทำข้อสัญญาหรือข้อตกลงในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องบ้านเรื่องรถบางคนมีโอกาสได้ทำธุรกิจร่วมกับญาติหรือวางแผนการทำธุรกิจร่วมกับคนรักในอนาคตได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่า แต่ก็อาจจะเป็นจังหวะที่ทีมกันไม่ค่อยอยากออกไปไหนนะครับเพราะดาวประจำตัวอยู่ในเรือนพันธุซึ่งแปลว่าบ้านเนี่ยอยากอยู่ในบ้านนะครับไม่อยากออกไปไหนเลยนะครับหรือติดบ้านติดญาติเป็นพิเศษนะครับหรือมีกิจกรรมอะไรบางอย่างภายในครอบครัวหรือว่ากิจกรรมกับคนรักได้ด้วยนะครับ ทีมกันยังได้รับประโยชน์นะครับในมุมของดาวพุธยกเข้าราศีธนูในครั้งนี้อ่ะทีนี้พิจิกบ้าง พิจิกเนี่ยจะเป็นจังหวะที่ได้เมาส์มอยกับเพื่อนนะครับกับคนที่ เขาเรียกอะไรนะคนที่สนิทชิดเชื้อกันเพราะดาวพุธเนี่ยมันเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารการพูดคุยและเป็นจังหวะที่มีโอกาสได้เข้าไปขอคำปรึกษาจากเพื่อนนะครับเพราะราศีธนูเนี่ยนะครับเป็นราศีที่3ของคนลัคนาราศีตุลศาสตร์ชะนะครับแปลว่าเพื่อนแปลว่าสังคมมีโอกาสได้พูดคุยมีโอกาสได้ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนนะครับหรือว่าจากคนสนิทเหมือนคิดอะไรไม่ออกบอกเพื่อนไว้ก่อนนะครับแต่ก็อาจจะมีเหตุอะไรบางอย่างนะครับที่อาจจะต้องระวังนะครับที่อาจจะถูกเขาเรียกอะไรนะจะใช้คำว่าเพื่อนหักหลังก็ไม่ถูกนะครับมันเหมือนอาจจะมีบางเรื่องที่เราอาจจะไปขอคำปรึกษาเขาแต่เขาอาจจะ เหมือนกับมันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเช่นเวลาที่ไปขอคำปรึกษาเขาไปเลี้ยงข้าวเขาชวนเขาไปทานข้าวเราก็ต้องจ่ายชวนเขาไปดูหนังไปเที่ยวเราก็ต้องเปย์ต้องจ่ายอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็จะเป็นจังหวะที่สนุกนะครับในการที่ จะได้อยู่กับเพื่อนอยู่ได้จะได้อยู่กับสังคมนะครับบางคนอาจจะได้ของขวัญวันเกิดที่เป็น ของถูกใจจากเพื่อนก็ได้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวลองดูเนาะว่าจะได้อะไรหรือไม่ทีมพิจิกก็ทีมตุลก็ยังได้รับประโยชน์นะครับเพราะดาวพุธยังเข้าภพที่ดีอยู่ทำเอกสารสัญญาได้นะครับ พิจิกนะครับพิจิกเนี่ยเหมือนจะมีการทำสัญญาข้อตกลงในเรื่องเงินเงินทองทองเพราะดาวพุธย้ายเข้าในราศีที่2ก็คือราศีที่เกี่ยวข้องกับการเงิน ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวลาภะและมรณะมันมีทั้งดีและเสียนะครับจะกลายเป็นว่า เป็นทุกขลาภก็ได้นะครับมีความเสียหายปุ๊บแล้วจะมีลาภผลทางด้านการเงินตามมาแต่มันก็มีข้อตกลงหรือการทำข้อสัญญาอะไรบางอย่างในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับแต่คิดว่าดาวพุธเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินนี้ถือว่าทีมพิจิกได้ประโยชน์ในเรื่องของการหารายได้พิเศษนะครับมีโอกาสที่จะ ได้รับมรดกคำว่ามรดกเนี่ยอาจจะไม่ใช่ที่ดงที่ดินเป็นชิ้นใหญ่นะครับอาจจะเป็นมรดกทางงานเช่นงานเดิมๆที่คนทำคนอื่นทำไม่สำเร็จเราอาจจะมาทำแล้วเราทำสำเร็จแล้วเราจะเอาไปเป็นผลงานในการประเมิน นะครับในอนาคตได้ด้วยเช่นกันเดินทางไกลมีเกณฑ์จะมีโชคทางด้านการเงินนะครับก็ลองใครมีโอกาสไปเที่ยวก็ลองเสี่ยงโชคหยิบลอตเตอรี่ดูเนาะในช่วงจังหวะช่วงที่วันที่12ถึง30ธันวานี้ที่ดาวพุธเข้าราศีธนูนะครับมีโอกาสจะมีข่าวดีในเรื่องเงินนะครับทีมพิจิกก็เป็นอีกทีมที่ได้ประโยชน์นะทีนี้ราศีธนูบ้างนะครับลัคนาธนูดาวพุธจรทับลัคนา จะมีโอกาสที่จะมีข่าวดีนะครับในเรื่องความรักหรือเรื่องงานเพราะดาวพุธเนี่ยจรมาทับลัคดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนราศีที่7คือปัตตนีซึ่งแปลว่าความรักหรือหุ้นส่วนนะครับดาวกัมมะ นะครับราศีกันเป็นแปลว่าการงานนะครับบางคนอาจจะมีการ ร่วมทำธุรกิจร่วมกับหุ้นส่วนนะครับมีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีในเรื่องงานคนว่างงานมีเกณฑ์ได้งานคนโสดมีเกณฑ์จะพบรักนะครับ อาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังเรื่องความรักมาก่อนแม้ใครเห็นเราตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีเสน่ห์เป็นพิเศษนะครับอันนี้ก็ใครไม่อยากมีแฟนก็คงต้องสลัดนะครับทิ้งเอาเองนะครับว่าจะวางตัวยังไงนะครับยังไงก็มีคนเข้ามาแน่ๆนะครับและก็อาจจะมีงานที่เข้ามามากเกินความจำเป็นนะครับมีโอกาสที่เราจะได้ทำงานแบบทิ้งทวนช่วงสิ้นปีนี้นะครับทีมธนูเป็นอีกทีมที่ได้รับประโยชน์นะครับในมุมของดาวพุธจรเข้าราศีธนูจรมาทับลัคนานั่นเองนะครับโอเคมีโอกาสที่จะไปทำกิจกรรมร่วมกับคนรักหรือ ร่วมกับคนหมู่มากด้วยนะครับอาจจะไป building ไปเที่ยวอะไรประมาณนี้นะทีมลัคนาราศีมังกรเนี่ยมังกรเนี่ยดาวพุธย้ายเข้าราศีธนูเป็นภพที่11โทษทีภพที่12คือภพวินาศเป็นภพแห่งความเสียหายนะครับให้ระวังเจ้านายจะแทงข้างหลังเพราะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับสุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ระวังคนเมาส์มอยคนนินทาโทรศัพท์มือถือชำรุดนะครับห้ามทำเอกสารสัญญาสำคัญสำคัญเพราะว่าดาวพุธเข้าภพที่เสียนะครับระวังปวดฟันปวดท้องนะครับยังเป็นจังหวะที่รู้สึกว่าต้องระวังเรื่องการพูดนะครับเพราะคำพูดจะทำให้เกิดความเสียหายนะครับคล้ายๆกับทีมลัคนาราศีกรกฎเลยมังกรก็รออีกสักนิดนึงนะครับถ้าต้องการทำสัญญาใดๆหรือเดินทางไปหาใครก็เผื่อเวลานิดนึงมันอาจจะมีเกณฑ์การ ไม่ได้เป็นไปตามนัดดีเลย์นะครับหรือล่าช้าอะไรบางอย่างนะครับก็เป็นอีกทีมที่ควรระวังเรื่องคำพูดนะครับยังไม่ใช่จังหวะที่ดีในเรื่องของการทำข้อตกลงหรือสัญญาใดๆทั้งสิ้นในช่วงระยะเวลานี้ทีมลัคนากุมแหมพุธเข้าลาภะนะครับภพที่11ของลัคนาราศีธนูนะครับราศีธนูเป็นราศีที่11ของคนลัคนากุมนะครับลาภะพุธแปลว่าคำพูดช่วงนี้คนกุมเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดที่สุดนะครับพูดอะไรคนก็เชื่อนะครับมีวาจาเป็นอาวุธนะใครที่เป็นผู้ใหญ่นะครับที่อยากจะให้พรเด็กๆนะก็พยายามพูดแต่สิ่งดีๆนะครับพอพูดปุ๊บมันจะมีลาภผลตามมาทันทีนะครับเป็นจังหวะที่ควรทำข้อสัญญาข้อตกลงสำคัญสำคัญเป็นจังหวะที่มีโอกาสจะได้โทรศัพท์มือถือ มีโอกาสที่จะมีข่าวดีจากคนแดนไกลที่เป็นคนอายุน้อยกว่าก็ได้นะครับและเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของโอกาสในการสร้างธุรกิจในการที่จะไปพูดคุยนะครับในเรื่องผลประโยชน์นะครับทีมกุมถือว่าเป็นทีมที่ได้รับประโยชน์นะครับอาจจะได้รับประโยชน์ที่สุดสำหรับคนทั้ง12ลัคนาด้วยซ้ำเพราะว่าภพลาภะเนี่ยเป็นภพที่ดีนะครับเดินทางก็ราบรื่นคุยกับใครก็คล่องตัวมีเสน่ห์ในเรื่องการพูดเรื่องการทำสัญญานะครับอันนี้ก็ถ้าใครอยากจะมีการทำสัญญาใดๆสำคัญสำคัญก็ควรฟอสนะครับควรเร่งรัดให้จบภายในวันที่30ตุลาจะดี30ธันวาคมนะครับจะดีที่สุดทีนี้ทีมสุดท้ายทีมมีนทีม KruO เองนะครับดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวพันธุกับปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนนะครับเข้าไปอยู่ในเรือนกรรมมาคือการงานคนมีนมีโอกาสได้ทำกิจกรรมนะครับกับคนรักหรือมีโอกาสได้ทำกิจกรรมกับครอบครัวนะครับหรือมีโอกาสที่จะคุยงานอะไรบางอย่างกับแฟนนะครับหรือวางแผนธุรกิจวางแผนการทำกิจกรรม ในช่วงของเดือนมกราหรือปีหน้านะมีโอกาสได้ทำข้อสัญญาข้อตกลงในเรื่องงานนะครับมีข่าวดีในเรื่องงานและก็คนที่ว่างงานมีเกณฑ์จะได้งานเพราะเพศตรงข้ามได้งานเพราะญาติพี่น้องฝากนะครับให้ก็ได้เป็นจังหวะที่ จะมีการวางแผนการตลาดในเรื่องการงานนะครับเป็นจังหวะที่ดีครับมีโอกาสที่จะมีข่าวดีด้วยคนโสดมีเกณฑ์พบรักในที่ทำงานนะจ๊ะนะครับหรือใครที่อยากมีบ้านมีรถก็มีโอกาสได้ทำสินเชื่อ แต่มันเป็นสินเชื่อที่อยู่ในองค์กรเขาเรียกว่าสินเชื่อของสวัสดิการพนักงานอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ เป็นจังหวะที่ดีของคนมีนนะครับในเรื่องการเดินทางการนัดหมายการติดต่อสัญญาใดๆในเรื่องงานนะครับเป็นอีกทีมที่ได้รับประโยชน์เช่นเดียวกันนะโอเคทั้ง12ทีมที่พูดมาที่วิเคราะห์มาเนี่ยทีมที่ต้องระวังก็ทีมพฤษภนะครับทีมลัคนากรกฎแล้วก็ทีมลัคนามังกรเหตุเพราะว่าดาวพุธเข้าภพที่เสียทุกสถานภพของคนทั้ง3ลัคนานี้นะครับพฤษภกรกฎมังกร หากทำสัญญาสำคัญสำคัญในช่วงนี้ควรระวังนะครับห้ามพูดนะครับในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเดี๋ยวมันจะมีศัตรูเพราะปากซวยเพราะปากนะครับโทรศัพท์มือถือชำรุดอะไรประมาณนี้ส่วนทีมอื่นๆก็ ก็คิดว่าน่าจะได้รับประโยชน์ในมุมของดาวพุธนะครับยกเข้าราศีธนูในครั้งนี้นะครับอย่าลืมนะครับ12ถึง30ธันวานี้เท่านั้นนะครับดาวพุธจะยกเข้าราศีมังกรช่วง30ธันวาปี63นี้นะครับในช่วงประมาณสัก 4-5 ทุ่มก็เดี๋ยวเอาไว้ค่อยว่ากันอีกทีถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวอาจจะมาวิเคราะห์ให้อีกที ในกรที่ดาวพุธยกเข้าราศีมังกรนะครับ ก่อนสิ้นเดือนธันวาคมนี้นะครับเดี๋ยวจะมาพยากรณ์ ดวงชะตาภาพรวมของคนทั้ง12ลัคนาแยกเป็นราศีเลยนะครับตั้งแต่ลัคนาเมษไปจนถึงลัคนาธนูว่า ในช่วงของเดือนใดนะครับของปี64เนี่ยควรระมัดระวังหรือมีโอกาสได้รับประโยชน์ในเรื่องไหนกันบ้างเนี่ยก็เดี๋ยวจะ มาพยากรณ์ให้นะครับก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ละกันก็เดี๋ยวจะทยอยลงนะครับแต่ละราศีนะครับก็รอติดตามรอรับชมกันได้นะยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มา รับชมวิดีโอก็ประมาณนี้ก่อนเอาไว้โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีทุกคนครับ